เชิญนะครับก็เรียนเชิญนะครับเพราะโดยเฉพาะวันนี้เราถือว่าเรามารวมบุญนะครับเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับสำหรับชีวิตคนเรานะครับโดยเฉพาะคุณแม่สงบนะครับซึ่งท่านจากไปโดยวัย แปดสิบเจ็ดปีไม่มีบุญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ท่านไปรวมไม่ว่าจะเป็นทอดทิ้นทอดผ้าป่า พ่อแม่พี่น้องคงจะพลัดกันได้นะครับวันนี้เราไม่ได้ไปพรุ่งนี้เรา
งานพิธี
คงจะมีโอกาสได้ไปแต่โดยเฉพาะที่เรานะครับตั้งจิตตั้งใจมารวมกันที่จะ
ฌาปนกิจศพ ทางภาคใต้ค่ะทุกคน
ส่งเรือนร่างที่รักใจวิญญาณนะครับโดยเฉพาะของคุณแม่สงบทันทีรัตเร็วถ้าวันนี้พ่อแม่พี่น้องไม่มีโอกาสที่จะได้มารวมผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกทุกชีวิตที่เราตั้งจิตตั้งใจมารวมกันในวันนี้คงจะไม่มีโอกาสนะครับวัยแปดสิบเจ็ดปีถึงมันเป็นวัยที่อาชารานะครับเพราะฉะนั้นนำจิตนำใจของทุกท่านผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคุณแม่สงบนะครับท่านทราบโดยญาณวิธีทางใดทางหนึ่งนะครับท่านเองคงจะภาคภูมิใจที่เห็นพ่อแม่พี่น้องมาให้กำลังใจนะครับกับลูกๆของท่านนะครับอย่างมากมายนะครับทุกคืนนะครับอย่างตอนกลางคืนพ่อเองก็ได้